นมัสเตครับ สวัสดีนะครับ วันนี้ก็ขอสวัสดีเป็นชาวอินเดียซะหน่อยเนาะ เป็นชาวพารัตซะหน่อย นมัสเต นะ วันนี้ก็มีงกเงินนิดนึง ก็มาทักทายกันเช่นเดิมครับ กับธรรมะสวัสดี วันนี้ก็เป็นธรรมะเช่นเคย ก็มาจอยๆเนาะ มาฟังธรรมะด้วยกัน วันนี้ผมก็ขอเกริ่นเริ่มต้นก่อนนะฮะว่าวันนี้ผมก็จะมาพูดเกี่ยวกับธรรมะ ในมงคลพระสูตร ซึ่งเป็นพระสูตรที่ พระท่านสาธยายกันบ่อย เทศบ่อย สอนบ่อย และผมก็เชื่อว่า ท่านทั้งหลายที่ฟังธรรมก็ สวดสาธยายกันที่บ้านบ่อยเนาะ เพราะว่าเป็นมงคลในชีวิตใช่ไหมฮะ ซึ่งวันนี้ผมก็จะมาพูดมงคล3ข้อแรกนะฮะในมงคลพระสูตร ซึ่งหลายท่านก็ ได้ยินได้ฟังกันบ่อย เพราะว่าสาธยายกันประจำนะฮะ ซึ่งหลายท่านก็น่าจะนึกกันออกมาเนาะว่ามงคลพระสูตรคืออะไร มงคลพระสูตรก็เป็นพระสูตรที่พระพุทธเจ้านะฮะท่านได้ตรัสไว้เนาะก็มีพระพรหมเนาะท่านมาก็ ถามพระพุทธองค์เนาะว่า ข้าแต่พระพุทธองค์ มงคลใดใน โลกเนาะในจักรวาลเนี่ยที่เป็นมงคล พระพุทธองค์ก็ เลยได้ตรัสมงคลพระสูตรเนี่ยฮะขึ้นมา ซึ่งวันนี้ผมจะมาพูดเพียงแค่3ข้อเพราะผมคิดว่า3ข้อเนี้ย ค่อนข้างจะสำคัญเนาะ ก็คือ การไม่คบคนพาลการคบบัณฑิต และก็การบูชาสิ่งที่สมควรบูชาเนาะ ซึ่งจะเป็นอย่างไรกันต่อ เราก็มาฟังกันเลยนะฮะ อาเสวนาจะพารานัง ปันทิตานันจะเสวนา บูชาจะปูชนียานัง เอตัมมังกะมุตตมัง เอตัมมังกะมุตตมัง อเสวนาจะพารานัง การไม่คบคนพาลหนึ่ง บัณฑิตานันจะเสวนา การคบบัณฑิตหนึ่ง บูชา จะปูชนียานัง การ บูชาสิ่งที่สมควรบูชา หนึ่ง เอตัมมังคารมุตตัมมัง สามสิ่งนี้แหละ คือมงคล การไม่คบคนพาล การคบบัณฑิตเป็นมิตร การบูชาสิ่งที่สมควรบูชา สามสิ่งนี้คือมงคล ซึ่งวันนี้ กับผมก็ได้ยกสามสิ่งนี้ ขึ้นมา ซึ่งทุกท่านอาจจะเคยได้ยินได้ฟัง หรือไม่ก็อาจจะเคยสวดสาธยาย หรือไม่ก็อาจจะเคยฟัง สาธยายจากพระคุณเจ้าตามวัดวาอาราม หรือในกรณีที่ท่านนิมนต์พระคุณเจ้ามาสาธยายที่บ้านเรือนอาคาร หรือสำนักงานของท่านเองก็ตามเนาะ ส่วนใหญ่พระคุณเจ้าท่านก็จะสวดมงคลสูตรกันอยู่แล้วเนาะเป็นประจำ ท่านก็จะได้ยินกันบ่อย และนี่ก็คือหัวข้อที่จะมาสาธยายให้ฟังกันวันนี้นะครับ คนพาลเนี่ยฮะ คนพาลเนี่ย จะนำชีวิตเราเนี่ยไปในหนทางที่ไม่ดี คนพาลเนี่ย ก็คือคนที่ ไม่ดี คนชั่วก็ได้ หรือคนที่นิสัย ไม่ดีก็ได้ คนที่จะนำเราไปสู่หนทางที่ผิด นี่แหละครับคือคนพาล คนที่เกเร คนที่ ติดยา เมาเหล้า ค้ายา ค้าประเวณี สิ่งที่ผิดศีลธรรมอันดีนี่นะครับคือคนพาล ถ้าหลีกเลี่ยงได้ไม่คบได้เป็นอันดี เพราะชีวิตคุณ จะไม่มีภัย เพราะคนพาลนี่นะครับจะนำภัยมาสู่ตัวคุณได้ ดังนั้นถ้าคุณไม่คบคนพาลเสียก็จะเป็นมงคลแด่ชีวิตคุณ ต่อมาก็คือ บัณฑิตานันจะเสวนา ก็คือการคบบัณฑิต บัณฑิตก็เช่นคบมิตรสหายที่ดีกัลยาณมิตรที่ดี ผู้ที่เป็นนักปราชญ์สอนเราได้ตักเตือนเราได้ พูดเพราะไพเราะ เป็นคนมีศีลธรรมจรรยาอันดี นี่นะครับคือคุณสมบัติของบัณฑิตที่ดี บัณฑิตที่ดี มีความรู้ก็ดี เป็นคนที่มีจริยวัตรอันดีก็ดี เป็นคนที่ใฝ่ในศีลธรรมอันดีก็ดี เป็นคนที่ไม่ประมาทในชีวิตตักเตือนเราในสิ่งที่เรากระทำผิดก็ดีนี่นะครับเป็นมิตรที่น่าคบนี่นะครับคือบัณฑิตที่ควรคบค้าสมาคม นี่นะครับคือมิตร ที่เป็นมิตรที่ดี ที่เราเรียกกันว่ากัลยาณมิตรที่ดี นะฮะ ต่อมาก็คือบูชา จะปูชนียานัง ก็คือการบูชาสิ่งที่สมควรบูชา สิ่งที่ชาวพุทธเราบูชา เป็นอันดับหนึ่งเลยก็คือพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์พระรัตนตรัยนี่ฮะแก้วอันประเสริฐ3ประการนั่นแหละครับในพระพุทธศาสนา นี่ก็คือเป็นแก้วรัตนะอันประเสริฐและเป็นสิ่งที่สมควรบูชาเป็นอย่างยิ่งครับ บูชาในคุณงามความดีของพระพุทธองค์ บูชาในพระธรรม บูชาในพระสงฆ์ที่ท่านทรงปฏิบัติ ซึ่ง3สิ่ง นี้นะครับ เป็นสิ่งที่สมควรบูชาเป็นอย่างยิ่งยวด แล้วท่านนะครับ ปัจจุบันนี้บูชาสิ่งที่สมควรบูชาแล้วหรือยัง ไม่คบคนพาลแล้วหรือยัง มีเพื่อนคบค้าสมาคมกับบัณฑิตแล้วหรือยัง และบูชาสิ่งที่สมควรบูชา สิ่งที่ มีประโยชน์กับตัวท่าน สิ่งที่มีคุณงามความดี เพราะส่วนใหญ่นะฮะการที่ เรานะฮะจะบูชาสิ่งหนึ่ง เคารพสิ่งหนึ่งได้ ถ้าเกิดสิ่งนั้นหรือบุคคลคนนั้น ทำความชั่วเป็นคนพาลเนี่ยเหมือนคุณเห็นคนพาลคนติดยาคนเมาเหล้าคนฆ่าคนตายเนี่ยคุณจะบูชาเขาไหม เขาสมควรน่าเคารพไหมฮะ กับคนที่ อยู่ในวัดพระภิกษุสงฆ์ผู้ทรงศีล ผู้กระทำความดีแบบนี้ฮะ น่าสมควรบูชาไหมฮะน่าเลื่อมใสไหมครับ ซึ่งสองสิ่งเนี่ยผมว่าท่านสามารถแยกได้ว่าสิ่งไหนควรเคารพบูชาสิ่งไหนไม่เคารพบูชา วัตถุเทวรูปพระพุทธรูป หรือประติมากรรมใดๆก็ตาม ที่ สังคมในปัจจุบันให้การเคารพบูชาอยู่ ท่านก็สามารถจำแนกได้ว่าสิ่งเนี้ยควรบูชาหรือไม่ หรือควรบูชาดีและบูชาอะไรในเทวรูปเทวรูปนั้นให้อะไรกับตัวท่านได้บ้างครับ เทวรูปส่วนใหญ่หรือประติมากรรมส่วนใหญ่เขามีสัญญาทั้งนั้นนะฮะ แม้แต่การจีบการยกแขนยกพระหัตถ์ยกพระกรหรือการก้าวเท้าซ้ายเท้าขวานั่นคือสัญญาในประติมากรรมทั้งนั้น ซึ่งเป็นคำสอนเป็นปรัชญา ทางนั้นฮะ ท่าน ลองใช้สติแล้วก็ ลองนึกตามเทวรูปหรือประติมากรรมหรือสัญญาในประติมากรรมไม่ว่าจะเป็นของพุทธก็ดี หรือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ท่านบูชา ต่างๆก็ดีตามความเชื่อของท่านฮะ ท่านดูสิครับว่า สิ่งนั้นที่ท่านบูชาเขาสอนอะไรท่านบ้างและท่าน ได้อะไรจากสิ่งนั้นบ้าง อันนี้เป็นข้อคิดนะฮะ ก็มาถึงช่วงท้ายของคลิปวิดีโอนี้ แล้วนะครับ ก็ทุกท่านก็จะได้เห็นเนาะอันนี้ผมก็ทำให้แยก แต่ละข้อไว้ให้เนาะเป็นภาษาบาลีแล้วก็เป็นภาษาไทยเนาะอาเสวนาจะพารานังไม่คบคนพาลปันติตานันจะเสวนาการคบบัณฑิตบูชาจะบูชนียานังบูชาผู้ที่ควรบูชาหรือบูชาสิ่งที่สมควรบูชา ก็วันนี้ก็อธิบายสาธยายบรรยายพอสมควรพอสังเขปแล้วนะครับ ก็อาจจะขออนุญาตจบเพียงเท่านี้ ก็ขอบคุณทุกท่านเป็นอย่างสูงที่สละเวลามาฟังคลิปนี้นะฮะ ซึ่งคลิปนี้ก็ ไม่มีอะไรมากมายหรอกครับแค่มาพูดคุยกันมาจำแนกกันมาให้ข้อคิดคติเล็กๆน้อยๆเผื่อท่านไหนที่ไม่รู้ไม่ทราบก็จะได้นำไปใช้ประโยชน์โดยเฉพาะน้องๆนิสิตเอ่ยนักศึกษาเอ่ยนักเรียนเอ่ย ที่อาจจะ มาฟังไปส่งการบ้านคุณครูก็ดี หรือจะนำพาไปพัฒนาชีวิตก็ดี หรือแม้แต่ท่าน ทั้งหลายนะฮะที่ ผู้ใฝ่ธรรมะทุกท่านก็ดีที่เข้ามาฟัง ก็ ขอบพระคุณอย่างยิ่งและหวังว่าธรรมะเหล่านี้ที่กระผมหยิบยกมา ไม่ เป็นที่ที่ ชอบนักก็ต้องขออภัยด้วยหรือไม่ที่จะ เสียงมันค่อนข้างที่จะไม่สนอหูหรือเสียงผมค่อนข้างที่จะดูเหมือนพระภิกษุสงฆ์ไปก็ขออภัยด้วยครับผมก็เป็นฆราวาสปกติเนาะก็มีน้องๆหลายท่าน ที่รู้จักกันก็ชอบแซวว่า พระอาจารย์พระอาจารย์ผมไม่ใช่พระอาจารย์นะเพราะเป็นฆราวาสเป็นปุถุชนปกตินะฮะ ถ้าเกิดผิดพลาดอะไรไปเนี่ยก็ต้องขออภัยกับครูบาอาจารย์ที่เข้ามาฟังด้วย สำหรับวันนี้ก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีและขอบพระคุณที่มาฟังนะครับขอบคุณครับ